เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแจก mod ตั้งกล้องนะครับ GTA san นะครับ โอเค ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดมานะครับ โอเค password นะครับผมจะ บอกนะครับใต้คลิปนะครับ ก็ ผมมากดแตกไฟล์กันเลยครับผม กดตรงนี้ฮะ ใส่ password ไปเลยครับผม เดี๋ยว นะครับผม ให้ผมนะ โอเคนะครับ มันก็จะได้ ประมาณนี้เนาะสิทธิ์นะครับ ให้ทุกคนกดแตะที่ไฟล์ครับผมกดคัดลอกนะครับผมคัดลอกกันตัดก็ได้ ผมคัดลอกไปวันที่ Android Data com .TATA GAME ครับ แล้วกดวางไปเลย นี่ครับ โอเค เสร็จแล้วไปดูในเกมกันเลยครับผมง่ายๆ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเปิดโหมดเลยครับผมกดปัดลงมาครับปึ๊บ ปัดเพื่อการเสรถนะฮะ ก็เสรถหนึ่งคันนะ นี่ก็ ปึ๊บ เมื่อคนมาใช่ไหมครับ ทุกคนเดินมาตรงไหนก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ โอเคนะฮะ กด GO มาครับ GO มาครับ โอเค ครับ GO นะครับผมปัด GO มาครับกดข้างหน้า ผมจะเข้าที่ไฟล์ดีไหมครับเนี่ย กดไปเลย